วันเดอร์เฟรม ปลื้มขึ้นแท่นผู้จัดป้ายแดง ครั้งแรกในพอ EXIT ปิดเกมล่า โลดแล่นในวงการเพลงมานานจนหลายคนชื่นชมและจับตาในผลงานมาโดยตลอดสำหรับศิลปินสาวมากความสามารถ วันเดอร์เฟรม หรือสุภัคชยาสุขใบเย็นที่ล่าสุดขอพิสูจน์ตัวเองก้าวข้ามความสามารถด้านงานเพลงสู่วงการภาพยนตร์ด้วยการผันตัวมารับบทผู้จัดครั้งแรกกับภาพยนตร์ชวนลุ้นระทึกขวัญ EXIT ปิดเกมล่า ที่งานนี้เจ้าตัวได้ร่วมแสดงนำและร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ที่แต่งขึ้นเองอีกด้วยแต่กว่าจะมา เป็นผลงานชิ้นใหม่ล่าสุดได้นั้นต้องผ่านกระบวนการมากมายและในฐานะผู้จัดเรื่องแรกเจ้าตัวก็ได้เล่าถึงเรื่องราวความเป็นมากับการพลิกบทบาทครั้งสำคัญในครั้งนี้ว่า จากปกติที่เราเคยอยู่เบื้องหน้าเวลาที่เป็นศิลปินแต่พอได้มาเป็นผู้จัดแบบเต็มตัวครั้งแรกทำให้เราได้รู้สึกถึงอีกก้าวหนึ่งของชีวิตที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆของงานเบื้องหลังที่มีดีเทลเยอะมากซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายในหลายด้านของเรามากๆแต่กลายเป็นว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นและเข้าใจคนอื่นมาก ซึ่งเรื่องนี้เฟรมเองนอกจากจะเป็นผู้จัดแล้วเรื่องนี้เฟรมยังได้มีโอกาสร่วมแสดงด้วย และก็ยังเป็นคนแต่งและร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ในเรื่องนี้ด้วย ในชื่อเพลงหนีไป เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆค่ะ ทุกบทบาทหน้าที่ของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ได้ลงมือทำเฟรมตั้งใจมากๆซึ่งเรื่องนี้นับว่าเป็นก้าวแรกที่ดีที่ทำให้เราโตขึ้นและพร้อมจะพัฒนาฝีมือในบทบาทของคนเบื้องหลังในทุกชิ้นงานต่อจากนี้ให้ออกมาดีที่สุดฝากเป็นกำลังใจให้ผู้จัดน้องใหม่คนนี้ด้วยนะคะ กระหึ่มโรงชวนลุ้นตามติดทุกนาทีบริษัท Uprising Entertainment จำกัดและบริษัทไวบินเยลโล่จำกัดจัดรอบกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์สุดระทึกขวัญ EXIT ปิดเกมล่าผลงานผู้กำกับมากฝีมือเฮนรี่วิลเลียมเอเฮิร์นพร้อมด้วยศิลปินสาวมากความสามารถเฟรมสุภัคชยา สุขใบเย็นหรือวันเดอร์เฟรมขึ้นแท่นผู้จัดภาพยนตร์เป็นครั้งแรกและร่วมแสดงนำคนทัพนักแสดงพาเหรดเปิดตัวภาพยนตร์ด้วยการเดินพรมแดงสุดอลังการพร้อมเหล่าแฟนคลับที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนำทีมโดยออกัสวชิรวิทย์ไพศาลกุลวงศ์มุกวรณิตถาวรวงศ์วี่งอกลานวีอึนกาเยินงดแลนวี่เฟรมสุภัคชยาสุขใบเย็นไบรพีพงษ์ทัพสุวรรณร่วมด้วยกันนภณระนองดรีมณัฐนิชาเหลืองอนันต์คุณพิมพิมสัจจี้ชัยศักดิ์เฟริสฉลองรัตนอกสำโรงแอลณัฐพัฒน์เทิดธนการลอดซ้ำธงทองกล่อมกมลเป็กเมืองไทยจิรวงศ์นิรันดรนอกจากนั้นยังมีเหล่าดาราเซเลบริตี้และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมยินดีอย่างเนืองแน่นณอินฟินิตี้ฮอลล์ชั้นห้าพารากอนซินิเพล็กซ์